มาเด้อจ้ามื้อนี้แม่ตุ๊กสิแกงขัวไข่บะไก่บ้านไข่เพราะว่านี่เด้อจ้าไก่บ้านตูบ่ใหญ่ดอกขนตุงก็ยังบ่ ท่านได้รุดอยู่แต่ว่า คิดอยากเนาะมื้อเจ้าแล้วก็จะมีอ่าหน่อไม้ดองจ้าแม่ตุ๊กบ่ต้มเด้อมื้อนี้ เพราะว่า <laughs> แม่ตุ๊กไม่ได้ใช้เยอะแม่ตุ๊กแช่น้ำตาลทรายไว้ เกือบชั่วโมงแล้วค่ะแล้วแม่ตุ๊กจะใส่แกงเลย ตอนนี้ก็สีเครื่องแกงแม่ตุ๊กก็จะมี พริกเม็ดใหญ่ด้วยค่ะพริกแห้งเม็ดใหญ่เผ็ดน้อยพริกชี้ฟ้าแดงสดแล้วก็พริกจินดาแดงแห้งสามอย่างเลยค่ะข่าตะไคร้หอมกระเทียมนวดมันเลยบัดนี้มื่อเจ้า เป็นกับกาบแบบนี้แหละมื่อเจ้า จะเอิญแกงคั่ว ตัวไก่เพิ่นให้ สุกจักเคิงหนึงก่อน รอให้จนน้ำเพิ่นแห้งแม่ตุ๊กจังสิใส่เครื่องปรุงอื่นๆเด้อจ้าเด้อถ้าเฮาปรุงไปแต่บัดนี้ ไก่เฮาก็บ่ทันได้สุก เพราะน้ำงวดมันก็จะรสชาติจัดไปอีกเข้มไปหวานไปจังไดไปอีกเนาะเดี๋ยว ใส่หน่อไม้ดองเลยจ้าแม่เจ้า อ้าวแม่ตุ๊กจะใส่ใบมะกรูดก่อนเด้อจ้าใบมะกรูดเพิ่นออกกลิ่นหอมก่อนเนาะ น้ำตาลจ้ากะเอาเด้อแม่เจ้าชูรสผงปรุงรสเด้อจ้าอันนี้สิเป็นน้ำปลาร้าเด้อจ้าน้อยหนึ่งเด้อจ้า ความนัวมา พริกเราจ้า นี่แหละจ้ะแกงคั่วไก่บ้านแม่ตุ๊กแกงคั่วใส่หน่อไม้ดองเนาะจ้ะเนาะน้ำคลุกคลิกเด้อแม่เจ้าให้ความเผ็ดร้อน พอดีแม่ก็ยังกินบ่ได้อีกอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นหน่อไม้ดองแล้วก็ ข้อยังบ่ไข่เต็มร้อยปานใดเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดกินตามแม่ตุ๊กก็เฮ็ดได้เด้อจ้าเด้อไปก่อนเด้อสิไอ